สำหรับโจทย์รักข้อนี้ เราไปฟังไอเดียรักของน้องๆที่งาน เอส เอส อาร์ ยู ที วี Family Cup กันเลยครับผม
คิดว่าช่วยได้ครับ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย ไม่ชวนกันทะเลถลายครับ
ได้ครับ แบ่งเวลาให้ถูก ไม่ใช่จะติดแฟนเกินไป
ได้ครับ ถ้าเรามีคู่รักที่ดีเนี่ยเขาจะพากันเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทางครับ
อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ให้เราตั้งใจไปมออยากไปมอไปเจอเขาแล้วเราก็ไปเจอเขาเราก็ได้ไปเรียน
คิดว่าได้ครับ การเรียนเนี่ยมันก็คู่กับความรักได้ คนมีความรักไม่จำเป็นจะต้องเรียนไม่เก่งหรือว่าเรียนไม่ดี
ได้ครับพี่เราต้องการแรงบันดาลใจเราก็ จากคนรักนี่แหละพี่เพื่อนผมบางคนก็เกเรมากครับแต่พอแบบพอมีความรักปุ๊บมันก็แบบ ตั้งใจเรียนเพื่อแฟนแฟนด้วยเพื่อตัวเองด้วยบางทีมันก็คิดได้พี่ตอนมีแฟน
ส่งเสริมนะครับผม ถ้าเรารักใครสักคนเราก็อยากหาอนาคตให้กับตัวเอง
ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาเรื่องความรักมาปนกับเรื่องเรียนมันจะทำให้เสียการเรียนบ้างแบบว่าเรื่องติดแฟนอะไรเงี้ยครับ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร